อ่ะ เริ่มค่ะ
กอ อา กา
เออ
จอ อา จา
เก่งมาก
ดอ อา ดา
เริ่มเก่งแล้ว เริ่มเก่งแล้ว
ตอ อา ตา
บอ
บอ อา บา ปอ อา ปา อ อา อา นอ อา นา มอ มอ อา มา
ดัง
มอ อา มา ยอ อา ยา
ๆ เออ นี่สระอาผ่านแล้วเนี่ย อ่านอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอ่านได้แล้ว ข้างหน้าจะเป็นคำเห็นไหม นี่ข้างหน้าจะเป็นคำ กา
กา
ต่อไป
จา ดา
แม่
ตา
เก่งมาก
บอ
บออา
บา ปอ อา ปา
เก่งค่ะ
ตอ อา อา
ถูกต้อง
นอ อา นา มอ อา มา
คำสุดท้าย
ยอ อายา
เอาเริ่มค่ะ สระอี
กอ อี กี
อ่ะ ถูกต้อง
บอ จอ อี จี ดอ อี ดี
ตัวอะไรลูก
ตอ อี ตี บอ อี บี ปอ อี ปี อ อี อี นอ อี นี มอ อี มี ยอ อี ยี
อ่ะ เราอ่านสระอะไรอยู่ เราอ่านสระอะไรคะ หนูอ่านสระอะไร ออกเสียงอีคือสระ
อี
สระอี ได้อยู่ ได้อยู่ อ่ะ เริ่มเลยสระอู
กอ อู กู จอ อู จู บอ ดอ อู ดู ปอ ตอ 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 อู ตู บอ อู บู ปอ บู ปู อ อ
อ อู
อ อู อู ม อู มู ย อู ยู
ถ้าได้รู้จักพยัญชนะแล้ว เราก็จะอ่านเป็นด้วยนะ
ก เอ เก
ตัวอะไร
ด เอ เด บ เอ เบ ช เอ เช ท เอ เท ท เอ เท ม เอ ม เอ เม บ ย เอ เย ว เอ เว ล เอ เล
ตัวอะไร
ลอลิง
ออกเสียงว่าอะไร
ล เอ เล
โอเค สระอะไร
สระโอ
เอาอ่าน
ก โอ โก บ โอ โบ
ตัวอะไร
ค ควาย
ค ควายออกเสียง ค ออกเสียง
ค โอ โค ง งู งู ช โอ โช น งู โน พ โอ โพ ม มู โม ย โอ โย ฮ อู ฮู
อะไรนะ
ฮ อู ฮู
โอ
โอ
โก
โก
อ่านว่า บอใบไม้อะ บออะไร
บอโอโบ
อ่านเป็นคำได้ไหม อ่านเป็นคำได้ไหม อ่านไง เนี่ย อ่านเป็นคำแล้วไม่ต้องสะกดเลยนะ
คอโอโค
อันนี้เขาเรียกว่าสะกด ถ้าอ่านโดยไม่สะกดอ่านว่าโคไปเลย